สวัสดีครับ สมาชิกแฟนแร @spinoza นะครับผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ 30 เมษายน วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงพอมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอล 2 คู่ครับใน 2 รายการที่มีเตะกันในวันนี้นะครับเริ่มกันที่คู่แรกเป็นศึกฟุตบอลลีกสำรองเบลารุสครับเป็นการเจอกันระหว่างเอเนอร์เกติกครับเปิดบ้านพบกับทางสโมเรวิชีนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเจ้าถิ่นเอเนอร์เกติกเนี่ยฟอร์มเริ่มดีขึ้นนะครับ3เกมหลังสุดเนี่ยเก็บมา4แต้มแล้วก็เกมรุกเกมรับเนี่ยดูแล้วลงตัวมีสมดุลมากขึ้นนะครับส่วนทางกับสโมเรวิชีครับซึ่งอยู่ในช่วงขาลงครับปราชัยมา3เกมรวดครับแล้วก็ปัญหาสำคัญเนี่ยคือเกมรับลงเล่น5เกมลีกหลังสุดครับพวกเขาเนี่ยเสียรวมถึง15ประตูรับเฉลี่ยนัดละเสียถึง3ประตูครับจุดนี้ครับดูแล้วน่าเป็นห่วงอยู่ในช่วงขาลงเกมรับแย่แล้วก็เล่นกันแบบไร้ความมั่นใจครับไม่ใช่ทางเอเนกติกครับซึ่งเล่นดีขึ้นแล้วก็สมดุลทีมเนี่ยดูแล้วชัวร์มากกว่าเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เอเนกติกครับเป็นต่อ 0.75 คู่นี้ครับเชียร์ทางเจ้าถิ่นครับเชื่อว่ามีโอกาสชนะตั้งไว้เป็นอย่างน้อยแล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ทางเอเนอร์เกติกนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่เกมบิ๊กแมตช์นะครับของศึกโยคารีริกาเติร์กเมนิสถานนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางอัลตินอาร์ซีครับเปิดบ้านพบกับอาหารนะครับแชมป์เก่าอัลตินอาร์ซีออกสตาร์ทได้ไม่ดีครับเก็บมา6แต้มจาก4นัดแรกนะครับด้วยผลงานชนะ1เสมอ3นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากสถิติเก่ายามเจอกับทางอาหารเนี่ยพวกเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ครับสภาพทีมเนี่ยถือว่าพร้อมรบจัดเต็มนะครับเปิดบ้านเจอกับทางอาหารครับซึ่งตอนนี้อาจจะฟอร์มร้อนแรงนะครับรั้งจ่าฝูงด้วยผลงานเก็บมา12แต้มเต็มจาก4นัดแรกแล้วก็เกมรับเนี่ยเหนียวแน่นมากยังไม่เสียประตูนะครับแต่ปัญหาหลักของอาหารนะครับผมมองว่าคือเกมรุกที่ไม่ค่อยดุนะครับแล้วก็นอกรังเนี่ยยามเจอเกมใหญ่พวกเขาเนี่ยมักจะมีหลุดแผ่วไปอยู่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เอาตินอาร์ซีครับเป็นต่อที่ 0.25 หรือว่า 0.5 คู่นี้ครับผมมองว่ารูปเกมเนี่ยอาจจะออกมาสูสีแล้วก็ไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่ถ้าเกิดหวังเฮเต็มครับผมแนะเชียร์กัดฟันทางเอาตินอาร์ซีครับซื้อใจจากเสียแชมป์เก่าเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเบียดชนะได้สูงนะครับเชียร์ทางเอาตินอาร์ซีนะครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ครับเชียร์บอลต่อเจ้าถิ่นนะครับเชียร์เอเนเกติกกับเชียร์เอาตินอาร์ซีนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ